หลุดจองแล้วครับคันนี้ครับกับ Corolla Cross ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium สีขาวสวยๆครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถโดยงานครับมือเดียวสภาพเดิมสวยครับมาพร้อมราคาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับล้อแม็กครับ สิบแปด นิ้วปัดเงาเดิมๆครับระบบเบรกดิสทั้ง สี่ ล้อนะครับยางปัจจุบันได้ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบห้า นะครับให้ดูงานภายในครับแผงประตูเป็นระบบของตัว Smart Entry นะครับภายในจะได้เป็นงานเบาะนะครับสภาพเดิมสวยเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ระบบล็อกความเร็วมีให้เรียบร้อย และที่สำคัญคันนี้ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับมีการเข้าศูนย์maintenance ครับตัวระยะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบเลยกุญแจผมมีให้ สอง ดอกนะครับพร้อมกับครับระบบด้านท้ายครับเป็นงานฝาท้ายไฟฟ้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจและมองหาสไตล์ SUV Crossover Hybrid ไปใช้งานนะครับคันนี้ยังเหลือครับ warranty ของตัวแบตเตอรี่อีก เจ็ด ปีจากศูนย์ครับผมพาเช็คโครงสร้างแบบละเอียดนะครับไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านครับที่สนใจรถมือสองนะครับทุกคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับช่องครับศูนย์รถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่บริษัทยนต์ครับสาขาสุวินทวงศ์นะครับ สี่สิบหก ครับที่ตั้งนะครับอยู่ตรงแขวงลาดผักชีนะครับเขตหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดครับในย่านนี้นะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่สาขาใหม่ครับอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหก นะครับจะห่างจากเสรีไทยนะครับ หกสิบแปด นะครับประมาณไม่ถึง สิบ กิโลนะครับเรามีรถทุก segment ให้เลือกครับมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับแต่วันนี้ด้านหน้านะครับผมพามารีวิวครับรถ segment ของตัวครับ SUV ครับ Crossover Hybrid ครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับเพิ่งหลุดจอมาหมาดครับไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับได้เป็นงานสีขาวสวยๆนะครับรุ่นของตัวพรีเมียมตัวรองท็อปครับกับ Corolla Cross ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium คันนี้ครับเป็นตัวรองท็อปครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถโดยงานครับมือเดียวครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับต้องบอกก่อนครับคันนี้ครับยังเหลือ warranty ของตัวแบตเตอรี่จากศูนย์อีก เจ็ด ปีเลยนะครับได้เป็นงานสีขาวสวยๆครับไฟด้านหน้าครับเป็นงานโปรเจคเตอร์ครับของตัวโลแก้วนะครับที่เป็นงานโปรเจคเตอร์ของตัว แอล อี ดี เป็นงานไฟออโต้นะครับมาพร้อมกับงาน daylight ที่เป็นงานสองวันเรียบร้อยนะครับสภาพด้านหน้าครับสวยเดิมนะครับตัดเบาะคู่ล่างนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วได้ทะเบียนสวยๆครับสามขอไข่ผอผึ้ง ห้าสองเก้าเจ็ด ของกรุงเทพมหานครนะครับต้องไล่ก่อนนะครับรุ่นของตัว พี สองนะครับจะมีอยู่ด้วยกันครับสามรุ่นรุ่นเริ่มต้นของตัว Smart คันนี้ครับเป็นตัวท็อปของตัวพรีเมียมและมีตัวท็อปของตัวครับ Premium Safety นะครับผมจะมีเข้ามาใหม่คันนึงนะครับรู้สึกว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และก็มีรุ่นของตัวปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลนะครับได้เป็นงานสีเทานะครับไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลนะครับราคานะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ครับราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์คันนี้ตกผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ ต้องบอกก่อนว่าสไตล์ของตัวนะครับ SUV Crossover ของตัว Corolla Cross ครับน่าใช้งานมากๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่งจุดแปด ที่ให้มาผสมผสานของตัวระบบครับมอเตอร์ไฮบริดนะครับคันนี้ยังเหลือครับ warranty ของตัวศูนย์อีก เจ็ด ปีนะครับความประหยัดครับไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ตกตกอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้ได้เป็นงานสีขาวเดิมๆนะครับให้ดูงานครับด้านข้างจะตัดด้วยงานคิ้วโป่งซุ้มล้อทั้ง สี่ ล้อนะครับแม็ก สิบแปด นิ้วปัดเงาเดิมๆครับจากโรงงานนะครับยางปัจจุบันที่ใส่มามัดมาพร้อมยางแม็กซิสนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ปีใหม่ทั้ง สี่ เส้นแล้วนะครับชิ้นยางที่ให้มานะครับ สองสองห้า ความหนา ห้าสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด ต้องบอกก่อนว่าโครงสร้างของตรงงานช่วงล่างของเจ้าตัวนะครับ Corolla Cross เป็นโครงสร้างของตัว ที จี เอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้านะครับอ่าเป็นระบบของตัวช่วงหน้านะครับด้านหน้านะครับเป็น Mason strut ครับข้างหลังจะเป็นงาน torsion beam นะครับเป็นการโค้งเรียบร้อยแต่ตาได้ความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับใช้งานไม่ว่าจะขับในเมืองก็ดี หรือนอกเมืองก็ดี ระบบเบรกที่ทั้งสี่ล้อแล้วนะครับให้ดูสภาพหน้าแม็กครับเดิมๆนะครับสีสวยนะครับไม่มีรอยปีฟุตบาท สภาพหน้ายางปีใหม่นะครับคันนี้ของ Maxxis ทั้งสี่เส้นเป็นยางปีสองพันยี่สิบห้ายังสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับให้ดูสภาพโช้คด้านหน้าครับแห้งเดิมนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับโลโก้ไฮบริดด้านข้างทั้งสองฝั่งยังอยู่เหมือนเดิมเป็นงานโครเมียมนะครับด้านหน้ากระจกแท้เดิมนะครับเป็นคอสิการ์ดครับทรัพย์สินของชั้นเรื่องภาษีพรบครับผมทำการดูแลต่อให้อยู่แล้วนะครับไล่มาให้ดูผิวพรรณด้านข้างคือสภาพสวยเดิมนะครับคันนี้แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับกระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้านะครับมีอาร์พีตัวเรียบร้อยนะครับนะครับคิ้วด้านบนจะตัดด้วยงานโครเมียมนะครับต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ครับเป็นรถบริษัทของของทางครับซูมิโตโมนะครับมีการเข้าศูนย์นะครับ maintenance ครับทุกระยะนะครับนะครับในส่วนตรงงานแผงประตูนะครับด้านหน้าระบบของตัวสมาร์ทที่มีให้กุญแจคันนี้ผมมีให้สองดอกนะครับให้ดูด้านข้างกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้านะครับภายในจะได้เป็นงานเบาะหนังสภาพเดิมเบาะคนขับเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับต้องบอกก่อนว่านะครับเบาะของตัวรุ่นนี้นะครับจะตัดด้วยงานสีแดงนะครับให้ดูด้านในครับตัดด้วยงานสีโทนมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งของการใช้งานครับคันนี้มีให้ครบเลยพวงมาลัย multifunction นะครับระบบล็อกความเร็ว cruise control มีให้เรียบร้อยหน้าจอโดยโรงงานมีกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับแบบละเอียดเลยนะครับลูกค้ามาชมเองครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์ครับหนึ่งปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถมือสองนะครับหนึ่งรอยโครงสร้างสไลด์อาร์ตด้านข้างเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อ นะครับหรือการเข้างานนะครับของตรงงานโครงสร้างนะครับคันนี้สภาพสวยเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านข้างนะครับงานเสาบีหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับคันนี้ครับสติ๊กเกอร์ name plate นะครับจดปลายปีพฤศจิกายน November นะครับปียี่สิบสองแท้ๆเลยนะครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยนะครับมีให้ถึงแปดจุดแล้วนะครับคันนี้นะครับ ด้านข้างครับงานแผงประตูนะครับวัสดุนะครับจะเป็นงานนะครับเป็นงานหนังหุ้มด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกและลงไฟฟ้าที่บอกคนน้ำการลำโพงมีให้เรียบร้อยนะครับผมไล่ให้ดูงานตะเข็บนะครับด้านข้างคันนี้นะครับถือว่าสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับปัจจัยหลักของการดูตะเข็บทรงโครงสร้างครับรอยซีลซิลิโคนเดิมนะครับจากโรงงานดูง่ายๆครับต้องทำการจิกเข้านะครับเห็นรอยเล็บนะครับเพราะตึงต้องไม่แข็งเกินไปหรือนิ่มเกินไป ต้องทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บเดิมนะครับอันนี้คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมจากโรงงานนะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับต้องบอกก่อนว่า segment ของเจ้าตัวนะครับ Corolla Cross ถือว่าน่าใช้งานมากๆนะครับขึ้นลงสะดวกสบายให้ดูงานหลังครับเบาะแถวนะครับด้านหลังสภาพเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานครับที่รองรับเบาะของตัวเด็ก ISOFIX ทั้งสองฝั่งนะครับและเบาะสามารถทำการปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับที่พักแขนตรงกลางมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำช่องแอร์นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับด้านล่างพอร์ตสาย ยู เอส บี ไปใช้งานนะครับ นะครับพร้อมกับงานหมอนรองคอทั้งสามตำแหน่งนะครับเบาะสามารถทำการปรับพับได้นะครับจะได้พื้นที่ของตัวงานด้านหลังนะครับในการใช้ของพื้นที่เพิ่มเติมในการขนของนะครับงานหลังคานะครับจะเป็นงานสีดำ ข้อแตกต่างของรัวรุ่นที่เป็น safety นะครับด้านบนครับงานสลูปนะครับแล้วก็ระบบของการแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับด้านหน้าก็คือระบบของตัว Toyota Safety Sense ที่มีให้มา แต่ถ้าลูกค้านะครับรู้สึกว่าฟังก์ชันพวกนี้นะครับไม่ได้จำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ ผมบอกว่ารุ่นพรีเมียมนะครับคันนี้นะครับเขาว่าตอบโจทย์ของการใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งราคาออกใหม่นะครับเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับแปดแสนไอ้แปดหมื่นนะครับเก้าพันบาทนะครับคันนี้ถือว่าประหยัดไปกว่า สามแสน บาทเลยนะครับได้รถมือเดียวสภาพเดิมสวยราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามนะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับหรือทักก็สอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขต่างๆนะครับภายในกระทางผมก่อนได้เลยนะครับ ต่อมาแผงประตูด้านหลังที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างนะครับมีเรียบร้อยสภาพผิวพรรณงานแผงประตูนะครับสภาพสวยเดิมไม่ว่าจะเป็นงานลำโพงมีให้ลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับสภาพของตรงงานแม็กด้านหลังนะครับไม่มีรอยฟุตบาทเลยนะครับยางผมเช็คละเอียดและได้ยางนะครับดันลอปนะครับเป็นดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่ๆนะครับทั้งสี่เส้นนะครับถือว่าได้ยางปีใหม่ดันลอปนะครับถือว่าคันนี้คุ้มค่านะครับคุ้มราคาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คด้านหลังนะครับคันนี้นะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับให้ดูงานหัวน็อตนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับดูได้ง่ายๆว่าคันนี้ไม่ได้มีการวิ่งทางหนักๆนะครับอาจจะมีการวิ่งในกรุงเทพถนนทั่วไป แต่ให้ดูช่วงล่างนะครับไม่มีคราบสนิมเลยนะครับต่อมานะครับด้านหลังนะครับให้ดูนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับรองรับน้ำมันนะครับที่เป็นของตัวนะ อี แปดสิบห้า เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายนะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับโลโก้นะครับของตัว Corolla Cross กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับนะครับรุ่นคันนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับสติ๊กเกอร์นะครับโฉม หกสิบ ปีนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับกระจกแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้าด้านหลังนะครับเป็นงานระบบไฟฟ้า ด้านบนจะมีงานไฟเบรกของตัวที่สามนะครับตัวตัวกระจกด้านหลังเรียบร้อยเลยนะครับต่อมาให้ดูงานด้านห้องโดยสารด้านหลังนะครับคันนี้ถือว่ากว้างขวางนะครับ ให้ดูนะครับม่านด้านหลังนะครับปิดมีให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับชุดซ่อมปล่อยยางชุดประแจแม่แรงให้ดูด้านหลังนะครับซีลนะครับต้องเป็นงานสีไข่เดิมๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับคันนี้นะครับคราบสนิมเลยนะครับ ถือว่าคันนี้สวยเดิมนะครับดูจากด้านท้าย นะครับไม่มีไม่ได้มีการบรรทุกของหรืองานหนักๆนะครับดูจากงานกระดาษด้านล่างนะครับคันนี้นะครับหรืองานแผงประตูพลาสติกด้านข้างนะครับเขาจะไม่ได้ค่อยขนของนะครับหรือรอยขีดข่วนของตรงงานด้านข้างแทบจะไม่มีเลยนะครับต่อมาโครงสร้างกันด้านหลังนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับทั้งสองฝั่งกระบอกโช้คด้านท้าย สภาพเดิมไฟท้ายแท้เดิมต้องเป็นของตัวไทยโคอิโตะเรียบร้อยนะครับตะเข็บด้านด้านท้ายนะครับสภาพเดิมนะครับระบบด้านท้ายนะครับเป็นงานไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับพิพัฒน์ฟ้านะครับคันนี้สภาพเดิมนะครับทุกอาชีพลูกค้าครับต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการนะครับอาชีพทุกอย่างที่มีเอกสารชัดเจน และลูกค้าที่มีเครดิตนะครับของเรานะครับเป็นดีลเลอร์ใหญ่นะครับลูกค้าที่มีเครดิตรับไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สี่ ปีนะครับ สองจุดสี่เก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นสามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีนะครับ แปดสิบสี่ งวดคันนี้จัดยอดได้เต็มเลยฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ กรุงเทพหรืออยู่ที่ต่างจังหวัดครับเรามีเจ้าที่ไปเซ็นทางหน้าบ้านแน่นอน และก็มีบริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ลูกค้านะครับ ถือว่าคันนี้นะครับ warranty ของตัวแบตเตอรี่นะครับรับประกัน สิบ ปีจากศูนย์โตโยต้านะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวนะครับรับประกันจากศูนย์นะครับสามปีทุกๆหนึ่งแสนโลห้าปีทุกๆหนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับคันนี้ยังเหลือ warranty ศูนย์เต็มๆเลยนะครับต่อมาผิวพรรณด้านข้างคันนี้ครับสภาพเดิมนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยเลยนะครับด้านหลังเป็นงานโครเมียมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับด้านในนะครับแผงประตูนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้นะครับไล่ให้ดูนะครับลูกยางคอประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับให้ดูรอยซอฟต์เป็นอาร์ตด้านข้างนะครับคันนี้นะครับแบบละเอียดเลยนะครับไม่มีรอยนะครับของการข้องานหรือการตัดต่อของตรงงานโครงสร้างนะครับเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบจากบริษัทของตัว Inspector ครับหรือคือบริษัทชิคเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับว่ารถของเราทุกคันนะครับไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับที่ระบบเดิมนะครับจากโรงงานด้านข้างนะครับยังอยู่นะครับครบเลยนะครับคันนี้ไม่มีรอย นะครับตัดต่อนะครับหรือคราบสนิมเลยนะครับให้ดูงานฟังก์ชันข้างในนะครับว่าจะได้มาอะไรมาบ้างครับ อุปกรณ์ขับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วโครงสร้างงานเสา เอนะครับแผงประตูนะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับของตัวงานหัวน็อตนะครับไล่ให้ดูนะครับตามซอกนะครับของตัวรอยซอฟต์เป็นอาร์คด้านหน้าแผงประตูคนขับ นะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ ต่อมาให้ดูงานเสาบีด้านข้างนะครับงานเสาบีด้านข้างนะครับขออนุญาตเก็บให้ดูนะครับนิดนึงนะครับเสาบีนะครับหัวน็อตไม่การแกะการขยับสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบหัวน็อตด้านล่างนะครับไม่มีรอยของการแกะนะครับหรือการขยับสภาพเบาะเดิมสวยดูจากงานปีกเบาะนะครับถือว่านะครับลูกค้าท่านเก่าดูแลรักษานะครับอย่างดีเลยนะครับพวงมาลัยนะครับไม่มีลอกนะครับพวงมาลัย multifunction ปรับได้นะครับสี่ทิศทางไม่ว่าจะเป็นการดึงขึ้นดึงลงนะครับเลื่อนขึ้นดึงลงนะครับอันนี้นะครับปรับได้สี่ทิศทาง ระบบไฟหน้าออโต้นะครับด้านหน้าของตัวที่ปัดน้ำฝนเป็น rain sensor นะครับปัดให้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยนะครับหน้าจอเดิมโรงงานนะครับกุญแจผมมีให้สองดอกนะครับ ปุ่มนะครับ engine อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ หน้าจอนะครับดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัว blind spot ด้านข้างมีให้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับถ้าถามว่ารถ สาม ปีนะครับ กับ ระยะของการใช้งาน และมีการเข้าศูนย์ maintenance ทุกระยะ ผมบอกเลยว่าด้วยแบรนด์ของ Toyota นะครับเขานะครับทนทานนะครับคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ระบบ blind spot การแจ้งเตือนของตัวรถด้านข้างมีให้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นระบบของตัวออโต้ปรับพับให้โดนการล็อกอัตโนมัติแล้วนะครับคันนี้นะครับ ให้ดูสภาพของตัวงานภายในนะครับ หน้าจอเดิมโรงงานนะครับ ขนาดใหญ่ชัดๆเลยนะครับ รองรับระบบของตัวเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับกล้องมองหลังนะครับกว้างๆเลยชัดๆ พร้อมเส้นกะระยะ และก็งานแอร์จะเป็นงานออโต้ที่แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวานะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ระบบเกียร์ อี ซี วี ที นะครับได้โหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode นะครับ แล้วก็ระบบของตัว Power Mode มีให้เรียบร้อย อี วี Mode การใช้งานมีให้ Traction Control การการเลื่อนถลายครับมีให้เรียบร้อยเลย ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ มีให้นะครับสองช่องตรงกลางนะครับ พร้อมกับที่พักแขนเป็นงานวัสดุหนังหุ้มสภาพเดิมนะครับ ด้านในก็จะมี power ให้ใช้งาน สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อีกหนึ่งพอร์ตนะครับแก้ชัดนะครับ ด้านข้างนะครับคันนี้เอกสารคู่มือของการใช้งานครับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครับไฟด้านหน้าคอนโซลสองจุดนะครับ พร้อมกับงานไฟแผงบังแดดงานออโต้นะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผมบอกว่าคันนี้นะครับถือว่าสวยนะครับเดิมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับประหยัดไปกว่า สามแสน บาทครับ กับเจ้า Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium สีขาวสวยๆ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับฟรีดาวน์ครับ ตอนนี้ตกผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับจัดยอดฟรีดาวน์ได้เต็มเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหามาโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับถ้าคนสอบถามรายละเอียดตัวรถหรือเงื่อนไขต่างๆเพราะนั้นนะครับมาทางผมก่อนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมพามาชมนะครับห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกัน เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด พื้นฐานเดียวกับตัว Toyota Corolla Altis ครับตัวใหม่แล้วนะครับ สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับผสมผสานกับระบบตัวมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่มานะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ากำลังกำลังเพียงพอของการใช้งานไปแล้วนะครับ การการประหยัดน้ำมันตกอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ตัว Toyota Altis อยู่นะครับ ความประหยัดและก็เรื่องของการพัฒนาครับจุกจิกไม่ค่อยมีนะครับ รับประกันของตัวนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้นะครับยังเหลือว่าจากศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือเจ็ดปีจากศูนย์นะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับสวยเดิมเลยคันนี้นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือรอยสำรวจของน้ำมันเครื่องรถไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สมานะครับคันนี้นะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องคันนี้คือการตัดการทำงานของตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับไล่ให้ดูงานครับซอกด้านในนะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการขยับเบ้าโช้คนะครับ สภาพเดิมนะครับแก้งานฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีคราบสนิมเลยนะครับคันนี้นะครับดูจากด้านในซอกเดิมๆนะครับ คานนะครับแก้มงานฝั่งหน้านะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ หรือการตัดต่อของตัวงานโครงสร้างนะครับ ให้ดูงานฝั่งขวาครับ scuff plate เดิมโตโยต้านะครับ ให้ดูฝากระโปรงไม่มีเรื่องของการแกะนะครับ ดูจากซ่อนด้านในนะครับ หัวน็อตนะครับ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้เดิมเกิดความร้อนนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ทุกอย่างด้านหน้าของตัวงานฝากระโปรงนะครับยังสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับ ผมทำการเก็บรายละเอียดของตัวงานด้านนอกด้านในนะครับ เช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับฐานน้ำมันเครื่องของนะครับของเหลวนะครับ ตรวจสอบระบบทุกอย่างให้ลูกค้า สอนส่งมอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาสไตล์ครับ SUV Crossover Hybrid สุดประหยัดนะครับไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จากยอดเต็มเลย ผ่อนเพียงแค่ หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับรายของตัวรถหรือเงื่อนไขต่างๆนะครับภายในกระทางผมก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแลเคสให้ตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนนะครับก็จากกันนะฝากกดไลค์แชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องส่วนรถสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับ ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องที่ส่วนรวมของตัวรถเข้าใหม่สไตล์ SUV นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันล้วนนะครับห้าที่นั่งนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับที่เป็นนะครับ MPV หรือ Crossover ผมจะพามาอัปเดตในช่องนี้ขั้นถัดไปนะครับ วันนี้ครับน้องเม้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ